สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BLACKLiSTs1 กันอีกเช่นเคยนะ แล้วเราก็อยู่ในเกม Bleach เทพมนะสู่ชีวิตนิรันดร์นั่นเองครับ ซึ่งในช่วงนี้เนี่ยผมติดเกมถังซานนะก็เลยไม่ค่อยได้เข้าเล่น แต่ก็ยังมา login ซื้อตั๋วในทุกวันนะ เกมนี้มีการแจก 648 คูปอง ซึ่งถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ใช้งานหรืออะไรก็ตามเนี่ยสามารถซื้อเป็นคูปองแล้วก็ดองไว้ก่อนได้นะส่วนตัวผมแล้วเนี่ยนี่ผมซื้อ X7 Game Pass ไว้มันจะได้เป็น 60 หยวนในทุกๆวัน อันนี้ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ซื้อ ผมแนะนำว่าให้ซื้อแบบนี้ดีกว่า ไม่งั้นเนี่ยคุณจะได้จ่าย 25 บาททุกๆวันเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณจ่าย 80 บาท มันจะเป็น X7 Game Pass ประมาณ 7 วัน คุณก็จ่าย คุณลองคิดดู ยังไงมันก็คุ้มกว่าอยู่แล้วอะถ้าเกิดว่าคุณสมัครพาสซึ่งผมเนี่ยสมัครพาสเป็นทางด้านของรายเดือนนะ เวลาเรากดซื้อครั้งแรกเนี่ยมันจะมีให้กดติ๊กเพื่อซื้อพาร์ทอยู่ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ซื้อก็สามารถกดซื้อได้ ส่วนตัวผมเนี่ยก็ซื้อไว้ ได้อัปเกรดเป็น 1,000 หยวนในทุกๆวันครับ มีอยู่ประมาณ 49,000 คูปอง แล้วก็ 6,000 กว่าหยวนในวันนี้ผมจะมาอัปเกรด ID ครับ ไม่รู้ว่าพลังของผมเนี่ยจะเด้งไปเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับผม ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมว่าไอเซนพัทมันยังรู้สึกแบบอ่อนดอยเกินไปนะ ผมบอกได้เลยว่าเป็นตัวแบกใน ID แต่ทำไมเราถึงไม่ดันพลังมันเพิ่ม ดังนั้นในคลิปนี้ครับก็คือขยายดาวครับผมไปให้สุดดีไอเซนพัทของผม มันต้องแบบตึงๆ เอ้ยจริงๆเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องเงินอีกแล้ว <laughs> อะไรๆก็มีแต่ปัญหาเรื่องเงินจริงๆ โอ้โห ไม่เป็นไรนะครับผม ก็อัพไปก่อน โอ้โห ตอนนี้หมดครับผม แล้วก็เศษยังพออยู่นะครับผมที่จะไปไอเซน แต่ว่าตอนนี้ตังไม่เหลือแล้วเราก็จะยกไปครับ เพราะว่าเรามีหยกอยู่ประมาณ 40,000 ชิวๆไป ตรงนี้หมดเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเราเนี่ยจะไปสุ่มตรงไหนต่อนะ ตอนนี้มีอยู่ประมาณ276 ก็คือไม่พอนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปซื้อเพิ่มนะ ตอนนี้ก็ขาดอีกนิดหน่อยเท่านั้นเอง เราไปจัดแพ็คแรกกันเลยครับ แต่ว่าตังเนี่ยไม่พอจริงๆนะเนี่ย <laughs> มาที่เติมเงินนะครับผม แพ็คไหนบ้างนะที่มันแจกเศษ จริงๆตรงนี้เราซื้อจะคุ้มกว่านะ แล้วก็มารับในทุกๆวันปุ๊บ เราก็จะเอามาหยิบทางด้านของพวกแพ็คที่มันมีเศษไม่มีนะครับผม เราต้องไปที่แพ็กเกจแล้ว แพ็กเกจมาครับผม อันนี้ยังไม่มีเศษครับ แล้วก็ตรงนี้มีเศษ6หยวนนะครับผม ยังไม่ได้ซื้อเราก็จะซื้อไป จริงๆมันช้า 6หยวนเอาไว้ซื้อทีหลังเถอะ เอามาที่ตรงนี้นะครับผมมีอยู่ประมาณ200เศษ เดี๋ยวผมขออนุญาตหาก่อนว่ามันมีอะไรที่คุ้มกว่านี้ไหมโอ้โห648 ได้240 ถ้าสัปดาห์คุ้มกว่าเราก็จัดสัปดาห์ไปครับผม โอ้โห ได้เงินประมาณ 800,000 เพิ่มเติมอีกด้วย และคิดว่ายังไม่พอครับ เราจะกดไปประมาณสัก3แพ็คให้มันจบๆจากตรงนี้ไปเลยมานะครับผม เราก็จะได้หยวนมา เอ้ยไม่ดิ เราเรียกว่าอะไรนะ หยกมาเพิ่ม โอ้โห ตอนนี้เหลือ 4,000 หยวนเรียบร้อยแล้ว บอกได้เลยว่าไหลอย่างกระน้ำนะครับผม ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาต่อครับผมปุ๊บ แล้วก็ไอเซนใช่ไหม ขาดอีก 24 เศษนะครับผม ส่วนเงินตรงนี้ เอาล่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตหาดูก่อนว่าตัวไหนเนี่ยมันคุ้มค่าที่สุดที่เราจะไปหาเงินนะ ตรงนี้มีเติม VIP ครับผม ครบไปแล้วก็รับไปเลยนะครับผม ได้มา 500,000 ครับ ขอเยอะๆได้ไหม ตรงนี้ก็ ยังไม่พออีกนะครับผมแต่ได้มา100เศษนะส่วนเงินที่เหลือผมรู้สึกว่ากิจกรรมตรงไหนเอ่ยแลกเปลี่ยนตรงนี้ไหมถ้าเกิดว่าเราซื้อเหรียญมาเนี่ยมันจะคุ้มเปล่าวะ ได้6ใช่ไหม6 2 แสนอ่ะคุ้มผมว่าคุ้มเลยแหละดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาทำเงินจากตรงนี้ดีกว่านะแล้วก็มีแพ็ค68หยวนเอ้ยราคาถูกอยู่นะเนี่ยของขวัญรายวันไปซื้อ หรือว่ามันอยู่ในจำกัดเวลาวะจำกัดเวลาก็มีนี่ว่าเอาเป็น125แม่งเลยปุ๊บ โอ้ย หยวนไหลรัวๆนะครับผมแค่อัพดาวนี่ก็คือ <laughs> ไปหนักจัดเรื่องเงินเนี่ยสำคัญมากเลยนะช่วงหลังๆบอกได้เลยว่าใช้เยอะนะครับผมอ่ะเดี๋ยวปุ๊บตีไปได้เป็นกี่ล้านเอ่ย5ล้านนะครับผมโอ้โหเสีย300หยวนได้5ล้านเองไม่เป็นไรครับไปกันต่อตอนนี้ไอเซนพัทของเราใกล้จะตึงเปรี้ยแล้ว เอาไปครับผมปุ๊บโอเคเรียบร้อยครับแล้วก็จะมีปลดปล่อยจิตวิญญาณนะครับผมซึ่งจะใช้เศษไอเซนประมาณ20เศษซึ่งเศษไอเซนพัทเนี่ยเราสามารถไปแลกในร้านค้าได้โดยกิจกรรมจากตรงนี้จริงๆวิธีการเล่นเนี่ยเราควรที่จะสุ่มหาทางด้านของพวกตัวละครแล้วก็ใช้เศษแดงอัพไปก่อนนะและพวกนี้เนี่ยก็สุ่มมาปลดด้วย ไม่งั้นเนี่ยหูยของขาดคือจบเลยอ่ะ เดี๋ยวเพิ่มพลังชีวิตโอ้โหทำไมมันมีแต่อันกากๆวะเดี๋ยวอันกากๆก็ช่างเถอะใส่ไปก่อนอันนี้ไม่ได้หรอแล้วก็ตรงนี้ไปยังกันตัวละครมานะครับผมตรงนี้ต้องการ5เศษซึ่งเราแลกเปลี่ยนเป็นชิ้นส่วนได้นะครับผม เฮ้ยจริงๆเราแลกเปลี่ยนตรงนี้แล้วก็ไปอันนี้ได้นี่ช่างมันนะครับผมแลกไปแล้ว <laughs> โอเคมาลองดูนะครับผมว่าการกันเราจะได้เท่าไหร่เฮ้ยอันนี้มันสามารถแทนได้ไหมมันคือสุ่มเรื่อยๆใช่ปะอันนี้มีส้มชิ้นหนึ่งนะครับผมแล้วก็ม่วงค่อนข้างเยอะครับเดี๋ยวขออนุญาตรีก่อนโอ้โหอันนี้เขียวนะครับผมไม่ work ไม่ work ฮึบ ระดับสีแดงเลยว่ะแล้วก็ได้เป็นพลังโจมตีพลังป้องกันเอาประมาณนี้ก่อนกันแล้วกันนะครับผมไม่อยากเสียเยอะแล้วก็ทีนี้มีอะไรอีก ตรงนี้ได้อัปเกรดใช่ไหมได้อัปเกรดเพิ่มขึ้นส่วนการปลุกนะครับผมอันนี้ยังปลุกไม่ครบนะได้เป็นพลังชีวิตเราก็จะมันไปต่อครับผมเป็นสีม่วง <laughs> ทำไปทำไมก็ไม่รู้เอาเป็นว่าประมาณนี้นะครับผมเอาไป level up level เสร็จเราก็มาเริ่มทำตัวนี้ครับซึ่งตรงนี้จะไม่พอใช่ไหมเราต้องการเป็นสีม่วงแบบนี้โอ้โหเราต้องไปเคลียร์ด่านใช่ไหมโอเคเคลียร์ด่านผมยังไม่ได้เคลียร์เอาล่ะหลังจากที่ผมเนี่ยไปลงด่านเป็นที่เรียบร้อยครับตอนนี้ผมเนี่ยน่าจะดันกรอบนะครับผมได้แล้วใช่ไหมอ่ะดันได้แล้วเดี๋ยวเรามาดันดูนะครับผมว่าเราเนี่ยจะสามารถดันได้ครบไหมแล้วก็มันมีกล่องทางด้านของไอ้พวกที่เราเนี่ยไม่ต้องลงด่านด้วยเดี๋ยวผมก็จะไปเลือกที่หลังอ่ะเดี๋ยวเอาเป็นว่าดันเฉพาะที่เรามีก่อนนะครับผมนะปัจจุบันตรงนี้นี่เป็นยังไงนะครับผมตอนนี้อัพเป็นสีส้มแล้วแล้วก็อัปเกรดเลเวลแล้วก็ทำการยกระดับนะครับผมขยายดาวนี้ขยายเต็มแล้วแล้วก็เทคนิคครับผมอัพเป็นเลเวล62ตันนะแล้วก็ตัวนี้ผมเลือกเป็นจิตพลังวิญญาณโจมตีเนาะเพราะว่าตัวนี้เดี๋ยวมันสร้าง damage ตามพลังโจมตีดังนั้นเราก็ไปกันต่อครับผมที่ตัวถัดไปอุนเคียวราเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดไปตอนที่ผมเนี่ยทำการอัปเกรดเสร็จเลยก็แล้วกันเนาะโอ้โหผมบอกเลยว่าได้เวลาไปใช้ทางด้านของหยวนต่อครับตังไม่พอแล้วทุกคนอุ้ยเป็นอะไรที่แบบโคตรสูบอะตอนนี้ เดี๋ยวเรามาซื้อกันนะครับผมที่เดิมตรงนี้ครั้งนี้ผมจะจัดไปทั้ง2แพ็คเลยนะครับผมน่าจะได้ประมาณ10ล้านใช่ไหมล่ะ10ล้านน่าจะเอาอยู่ครับผมแล้วก็จัดไปครับซื้อแพ็คเหมือนเดิมเลยปุ๊บเข้าไปคูณไปเลยปุ๊บ5ล้านนะครับผมเอาหมดเหรอเอาชิบหายแล้ว ไม่ <laughs> เป็นไรอย่างน้อยก็มีตัวนี้โอ้โหเราต้องไปหาที่อื่นต่อแล้วเนี่ยเรามามีเพียงแค่5ล้านแล้วก็จะอัพไปยังไงเดี๋ยวให้บรรสุดโอ้โห บ้าบอมากเลยแล้วก็อิจิโกะเนี่ยมาถึงขนาดนี้แล้วจัดไปครับผมประมาณ300เศษ <laughs> บอกเลยว่าโคตรตึงโคตรอันตรายแล้วทีนี้เราจะทำอะไรต่อโอ้โห5ล้าน7ไม่พอนะครับผมตอนนี้เดี๋ยวผมหาจุดที่เราจะไปฟาร์มตังก่อนทุกคนเมื่อกี้ผมเพิ่งไปรับของมาแล้วรู้สึกว่ามันแจกทางด้านของเศษไอเซนมาอีก200นะครับผมโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาไปอัพทางด้านของดาวเนาะส่วนอิจิโกะเดี๋ยวปล่อยทิ้งเลยนะครับผมขี้เกียจอัพมันแล้ว <laughs> โอเคแล้วตรงนี้เราจะเอาไปอัพเงินนะครับผมเพิ่มสักดาว2ดาวก็ยังดีและที่เหลือเนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่เราควรที่จะเอาไปลงมันไม่มีอย่างอื่นแล้วครับตรงนี้มีไหมน่าจะไม่มีใช่ไหมของอุ้ยมีตังนะครับผมมีทองด้วย โอ้โหเราก็จะได้ตรงนี้ซึ่งเราขาดเยอะมากนะครับผมไป 70,000 นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่า 70,000 เนี่ยเราจะได้มาสักเท่าไหร่กันเชียวโอเคเอาไว้เป็นประมาณนี้ก่อนกันแล้วกันนะครับผมรู้สึกว่าทางด้านของเงินเนี่ยมันออกช้ามากแต่ไม่เป็นไรครับผมใจความหลักๆเดี๋ยวผมจะแลกตัวนี้ <laughs> โอ้ยไม่พอว่ะถ้าเกิดว่าเราแลกตัวนี้ใช่ไหม192คูณเท่าไหร่เนี่ยหน่วย10ร้อยพันหมื่นใช่ไหม50,000หน่วย10ร้อยพันหมื่นนะครับผมคูณด้วยเท่าไหร่192เมื่อกี้เท่ากับโอ้ได้ประมาณ9ล้านเกือบ10ล้านเลยนะครับผมก็ขอเลือกเป็นตัวนี้ก็แล้วกันนะเพราะว่าขาดแคลนตังจริงโอ้โห18ล้านนะครับผมมาตอนนี้ก็ขยายดาวอิจิโกะไปให้เต็มไปเลยนั่นแหละนะครับผมและทีนี้ก็คืออะไรเนี่ยเราต้องไปการกลั่นใช่ไหมปึ๊บแลกชิ้นส่วนเศษปึ๊บสลับมาแล้วได้ไหมโอ้โหได้เป็นพลังชีวิตแบบเบิ่มๆเอามาทำไมเนี่ย เอา ATK มาฮึบ ATK โอ้โหไม่สวยเลยว่ะ พลังชีวิตแดงมีม่วงอยู่โอเคพอใจที่เท่านี้แหละเอาล่ะทีนี้ก็ขยายดาวครับผมแล้วก็อัพไปเลยนะครับผม ฮึบ โอเคและทีนี้นะครับผมก็จะใช้เป็นทางด้านของเศษอิจิโกะฮอลโลใช่ไหมซึ่งผม มีวิธีไหมเนี่ย ปลดล็อกก็ไม่ได้ด้วยและตรงนี้มันก็แลกเปลี่ยนได้สูงสุดถึง5เองอะ โอ้โหเสียดายอะถ้าเกิดว่าเราแลกเปลี่ยนแล้วก็เอามาปลดตรงนี้ก่อน ทำไมผมลืมวะ <laughs> แล้วทีนี้เราจะไปแลกยังไงเนี่ยช่างมันนะครับผมเอาไว้ทีหลังแล้วกันอุ้ยเราได้ตรงนี้มาปลุกตื่นอย่างเยอะเลยแต่ไม่เป็นไรเก็บไว้ก่อนนะครับผมเราจะเอาเป็นพลังโจมตีนะจะได้ตีแรงๆอ่ะแล้วก็ต่อไปครับที่น้องเนวเลย บอกเลยว่าน้องเนวจังนี่แฟนผมเองครับเราต้องเคลื่อนไปครับผมปึ๊บโอ้โหวิญญาณแตกสลายไม่พอนะครับผมไปต่อโอเคทีนี้น้องเนวอัพมาหมดแล้วครับสิ่งที่ผมอยากได้คือดาวน้องเนวที่ตันเหมือนกับพวกอิจิโกะฮอลโลแม่งมีแต่ตัวผู้เลย เฮ้ยอัพดาวอ่ะเดี๋ยวเราจะไปอัพทางด้านของน้องเนวกันต่อนะครับผมโดยเศษเดี๋ยวก็คือพอไหมเฮ้ยพอนะครับผมพอแล้วเราก็เอามาปลดก่อนเนี่ยจริงๆถ้าเราฉลาดอีกนิดนึงเนี่ยเอามาปลดก่อนนะครับผมโอ้โห แล้วตรงนั้นจะแก้ยังไงวะเนี่ยอิจิโกะคอนโลกู <laughs> โอเคน้องเนวตีตามอะไรเอ่ยแล้วก็ขอเป็นอิโนอุเอะกันละกันนะครับผมใส่ไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาแก้ทีหลังน้องเนวโคตรตึงนะครับผมที่เหลือก็คือทำดาวไม่รู้ว่าจะเศษพอหรือเปล่านะครับผมแต่ก็ขอภาวนาให้พอกันแล้วกันเรียบร้อยหมดครับผมโอ้โห333 326 33เป็น9ก็คือประมาณ900เศษแน่นอนครับเราจะไม่ปล่อยให้น้องเนวไว้แบบนี้ไม่สนเรื่องดันพลังนะครับผม <laughs> ตอนแรกกะว่าจะมาดันพลังเอาความอวยดีกว่าน้องเนวขอจัดไปสัก5ดาวก็แล้วกันเนาะตรงนี้ผมหมดยังหมดไปแล้วนะครับผมต่อไปก็คือ648หยวนนะครับผมตรงนี้มีแค่จุดสุดท้ายแล้วแล้วก็รู้สึกว่าน่าจะเศษไม่พอด้วยนะครับผมแต่ไม่เป็นไรเราซื้อไปก่อนนะครับผมไปอีกรอบหนึ่ง600เหลือ 1,000 หยวนสุดท้ายครับผมไม่รู้ว่าจะใช้ทำอะไรแต่ว่าตอนนี้เรียบร้อยอัพดาวเดียวรู้เรื่องนะครับผมตอนนี้ก็คือเดี๋ยวเราไปสุ่มในกิจกรรมฤดูร้อนต่อแล้วค่อยเอามาแลกของโอเคตัวนี้รู้สึกว่าได้เงินดีกว่าเยอะเลยอะดูดิเหมือนการันตีออก 200,000 200,000 ทุกรอบเลยไม่ใช่แล้วอุตส่าห์จะชมซะหน่อย <laughs> ไม่เอ้ยไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยเอาไปแลกด้วยก็ได้ไปแล้วก็ตรงนี้เหมือนเดิมครับแลกไปครับตุ้ม8,400,000โอ้โห ไม่เอ้ยตังหมดเกลี้ยงผมว่าปั้นได้แค่นี้แหละ <laughs> จบคลิปเตรียมจบคลิปได้เลยใกล้หมดแล้วนึกว่าจะปั้นได้ไปต่อโอ้โหไม่ได้ครับผมแล้วก็300เศษถัดไปอัพไปเลยน้องเนวแล้วก็ตรงนี้ศูนย์กิจกรรมผมได้มาเพิ่มไหมรู้สึกว่าอันนี้มีแต่เงินทั้งนั้นเลยนะครับผมแล้วก็มีเศษแต่ค่อยรับทีหลังนะครับผมมันน้อยรับไปก็ยังไม่มีผลหรอกโอ้โหตรงนี้ได้45โอเคถือว่าได้อยู่โอเคนะครับผมเศษน้องเนวเอาไว้เป็นประมาณนี้ก็แล้วกันเดี๋ยวที่เหลือเราก็มาดันพลังกันต่อครับผมแล้วก็ต่อไปครับผมตัวถัดไปรู้สึกว่างินเนี่ยเราเอาไอ้นี่มาใช่ไหมผมขออนุญาตขยายดาวก่อนเอาล่ะ6ตัวหลักของผมเนี่ยก็เป็นสีม่วงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวอิจิโกะเนี่ยผมขออนุญาตมาดันตรงนี้ต่อนะปึ๊บ ไปนะครับผมดาวลุงสักหน่อยอิจิโกะไอ้หนุ่มเปิดแรงๆหน่อยนั่นแหละนะครับผม อัพคนเดียวให้หมดเลยให้มันเหมือนไอเซนหน่อยจะไปอวยทำไมในไอเซนนักหนาไอ้นี่เป็นพลังโจมตีบวกพลังชีวิตไปนะครับผมปลดให้หมด <laughs> แล้วเอาอย่าให้เหลือถ้ามันเหลือมันก็คือขึ้นมันขึ้นแจ้งเตือนเอาลงให้หมดนะครับผมอย่าให้มันขึ้นโอเค แล้วตรงนี้มันขึ้นแจ้งเตือนอะไรเนี่ยขยายดาวใช่ไหมไม่ได้ดินะครับผม200เศษเอามาปลดตรงนี้ครับ นี่นะครับผมพลังโจมตีพลังป้องกันปลดให้หมดโอเคเราได้พลังมา 1.7 ล้านโอ้โหเคลื่อนน้อยอยู่เหมือนกันนะเนี่ยจริงๆถ้าเกิดว่าเราอยากดันพลังทีมรวมเนี่ยมันไปดันที่อะไรนะ อัพตัวละครทุกตัวใน ID มันจะดูดีกว่าแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมยังไม่มีเวลาว่างขนาดนั้น ขอไม่ดันพลังทีมรวมกันแล้วกันนะครับผมเอาพลังทีมหลักๆแล้วทีนี้ก็มีในเรื่องของ speed อีกเราสุ่มมาตั้งเยอะตั้งแยะนะครับผมไปอัพ speed ให้แบบมันตึงๆเนาะโอเคอัพเสร็จไปที่เรียบร้อยครับค่า speed เนี่ยก็คือ 1,700 เอ้ยไม่ดิ 7,160 เลยนะครับผมทีนี้เราก็มาปลดสิ่งที่เรามีนะครับผมอ่ะแล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับผมสิ่งที่เราอัพไปแล้วก็สุดท้ายนะครับผมขอผ่านทางด้านของ912หยวนที่เหลือส่วนไอ้พวก EXP พวกนี้เนี่ยเดี๋ยวค่อยไปอัพทางด้านของพวกเลเวลที่ผมเนี่ยปลดตัวละครมาเนาะซึ่งถ้าเกิดว่าเราไปอัพเนี่ยมันก็จะได้แบบในเรื่องของพลังอ่ะอัพตัวนี้ก่อนซื้อไปก่อนปุ๊บไม่รู้ว่าดีหรือไม่เราซื้อไปก่อนเลยนะครับผมอุ้ยได้ตั้ง2ล้านนี่หว่าผมลืมดู เอามันได้จากตรงไหนตรงนี้เหรอ ชุดของขวัญโอ้โหได้อย่างเยอะเลยอ่ะผมลืมดูไม่รู้นะครับผมเอาเป็นว่าตอนนี้คือหมดแล้ว <laughs> โอเคหมดแล้วแล้วก็ได้มาประมาณ9ล้านโอ้โหถ้าเรามาซื้อแพ็คตรงนี้คุ้มนะเนี่ยผมลืมดู ก็ว่าอยู่ผมไปหาซื้อแพ็คไอ้พวกเงินมาจากไหนมาจากพวกนี้นี่เองอ่ะนะครับผมที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวเรามาปลดกันดีกว่าซึ่งจริงๆผมมีตัวนี้เยอะมากนะครับผมขาดแค่ระดับ2เพราะฉะนั้นผมจะปลดสักเอามาสัก10อันนี่ไงมีอยู่จริงด้วยฮึบแล้วก็อัพไปนะครับผม อ่ะไม่พออีก <laughs> โอ้โหเอามาแค่นี้คือไม่พอใช่ไหมเดี๋ยวเราจัดแบบเบิ่มๆเลยไอตัวด้านหลังเนี่ยน่าจะหาง่ายครับผมไอตัวด้านหน้ามันหาค่อนข้างยากเราก็จะจัดไปให้แบบเบิ่มๆไปเลยเนี่ยเอาล่ะก็ถือว่าหมดตูดกันไปนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยไปต่อในคลิปหน้านะเอาน้องเนวเอางินนะครับผมตัวละครหลักๆที่เราเนี่ยยืนเนี่ยให้มันเป็นทางด้านของ5ดาวแดงเป็นอะไรที่โคตรที่จะเท่แต่ว่าตอนนี้นะครับผมทางด้านของอิจิโกะของเราก็คือแม่งลืมนะครับผมมันแลกเศษไม่ได้เอาแลกเปลี่ยนชิ้นส่วนอ๋อแลกตรงนี้แต่ว่ามันก็แลกได้เพียงแค่5ใช่ไหมล่ะดังนั้นมันยังปลดทางด้านของตรงนี้ไม่ได้อีกโอ้โหเธอตรงนี้ไม่มีการแลกเปลี่ยนเนี่ย <laughs> เราจะหาเศษทางด้านของไออิจิโกะตรงนี้ได้จากไหนต้องรอมันทางด้านของ rerun ใช่ไหมโอ้โหโคตรนานนะครับผมเอาล่ะเดี๋ยวเราไป PP ก่อนจากไปกันเลยดีกว่าครับผมว่าเราเนี่ยอัพพลังมาแล้วตึงขึ้นหรือเปล่าคนนี้พลังทำไมเยอะจังวะโอ้โหแต่ว่าค่า speed เนี่ยน้อยกว่าเรานะครับผมดังนั้นขออนุญาตลองของสักครู่ครับ <laughs> ค่า speed เขาน้อยเปิดมาจังหวะนี้อิจิโกะเพิ่ม fury ยินแตงโมสับไปแล้วก็อิจิโกะบึ้มเข้าไปนะครับผมแล้วก็ไอเซนพัทโอ้โหไอเซนพัทต่ออีกรอบหนึ่ง แล้วก็พัดอีกรอบหนึ่งโอ้โห โคตร the แบกนะครับผมสำหรับไอเซนพัทอ้าวเกมค้างไปเลยเหรออ้าวค้างนะครับเด้งเลยโอเคนะครับผมก็เอาไว้เป็นประมาณนี้ก็แล้วกันสำหรับใครที่อยากดาวน์โหลดนะครับผมก็มีอยู่ที่ลิงก์ใต้คลิปเนาะซึ่งตอนนี้เนี่ยผมอัดมาเป็นเวลานานมากนะครับผมเกือบ1ชั่วโมงไม่รู้ว่าจะตัดให้มันสั้นที่สุดได้ยังไงก็ถ้าเกิดว่ามันไม่มีความสนุกยังไงเดี๋ยวก็ต้องขออภัยกันด้วยนะเพราะว่าคลิปแบบนี้เนี่ยมันทำนานมาก